สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์สดุดีบทที่59นะครับข้อที่8ถึงข้อที่10และข้อที่16ถึง17นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความวางใจท่ามกลางฝูงสุนัขป่านะครับอธิษฐานด้วยกันก่อนข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชและขอทรงช่วยเหลือที่ข้าพเจ้าจะมีความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ให้พระวจนะพระองค์เข้าไปปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงของหลายในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนผมอยากจะอ่านจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับข้าแต่พระเจ้าแต่พระองค์ทรงหัวเราะเยาะเขาทรงเยาะเย้ยประชาชาติทั้งปวงข้าแต่พระกำลังของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะเฝ้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพเจ้าจะพบข้าพเจ้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์พระองค์จะให้ข้าพเจ้ามองเห็นพวกศัตรูข้าพระองค์แพ้ในสดุดีบท59ขอทบทวนนิดหนึ่งก็คือว่าบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่ท่านดาวิดได้เขียนขึ้นตอนที่ซาอูลเนี่ยนะครับมาทำร้ายท่านส่งคนมาฆ่าท่านบนเตียงนอนท่านเองนะครับแต่ว่าท่านเองก็หลบหนีมาได้โดยภรรยาที่ชื่อมีคานเนี่ยนะครับช่วยรอดปลอดภัยมาได้เมื่อท่านต้องหนีซาอูลเนี่ยนะครับท่านก็เลยบอกว่าพวกซาอูลเนี่ยที่ตามไล่ฆ่าท่านเนี่ยเป็นเหมือนกับฝูงสุนัขป่าจากพระคัมภีร์ตรงนี้ท่านได้พูดถึงความวางใจของท่านดาวิดท่ามกลางฝูงสุนัขป่าว่าอันที่หนึ่งครับพระคัมภีร์บอกว่าแต่พระองค์ทรงหัวเราะเยาะเขาพระองค์เยาะเย้ยประชาชาติทั้งปวงกำลังพูดถึงว่าพระเจ้าไม่ได้เห็นคุณค่าของคนเหล่านี้เลย และพระองค์ไม่ได้เห็นความสำคัญของเขาเลยว่าไอ้การที่พวกเขาพยายามจะทำลายคนของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าพวกนี้เศษขยะทั้งนั้นพระองค์หัวเราะเยาะเขาดังนั้นเองพี่น้องที่รักครับขอหนุนน้ำใจว่าถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระเจ้าและเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องแล้วเรามีคนอื่นกลั่นแกล้งเราเราไม่ต้องกลัวครับเพราะพระเจ้าจะหัวเราะเยาะเขาเพราะพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อตามพระสัญญาของพระองค์และพระเจ้าไม่ใช่แค่หัวเราะเยาะเท่านั้นนะครับ พระองค์เยาะเย้ยประชาชาติทั้งปวงด้วยเพราะศัตรูของดาวิดที่อยู่รอบข้างดาวิดมีเยอะมากครับแต่พระเจ้าจะปกป้องดาวิดเพราะดาวิดดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระเจ้านั่นคือประการที่1ครับประการที่2พระเจ้าทรงเป็นผู้ปกป้องเขานอกจากเขาจะวางใจว่าพระเจ้าจะไม่ทรงให้คุณค่ากับคนชั่วอันที่2ก็คือพระองค์เป็นผู้ทรงปกป้อง ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าข้าแต่พระเจ้าพระกำลังของข้าพระองค์ข้าพระองค์เฝ้าคอยพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์ตรงนี้เขาได้พูดถึงพระลักษณะของพระเจ้าว่าพระองค์เป็นพระกำลังพระองค์เป็นป้อมปราการพระองค์เป็นกำบังเข้มแข็งของเขาดาวิดเองนั้นกล่าวอยู่เสมอว่าพระเจ้าเป็นกำลังของเขาเสมอก็สามารถจะเผชิญวิกฤตการณ์ได้โดยพระองค์ ถ้าเราไปอ่านในข้อที่17ข้อ17ก็บอกว่าข้าแต่พระกำลังของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์จะสังเกตว่า ในบทที่59นี้จะย้ำ2ครั้ง2ครั้งนะครับและท่านก็ยังพูดต่อไปในข้อที่16ก็เช่นเดียวกันเพราะพระองค์เป็นป้อมปราการของข้าพระองค์เป็นที่ลี้ภัยยามทุกข์ของข้าพระองค์ในบทนี้ใช้คำว่าป้อมปราการถึง3ครั้งด้วยกันเอาละครับพระองค์ปกป้องท่านเสมออันที่1พระเจ้าไม่ทรงเห็นคุณค่าของคนชั่วอันที่2พระองค์ทรงปกป้อง คนของพระองค์อันที่3เขาพูดอย่างเต็มปากว่าพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ตรงนี้ในข้อที่16 17และข้อที่10บอกว่า พระเจ้าของข้าพระองค์จะพบข้าพเจ้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์นั่นเองเขารู้ว่าพระเจ้ารักท่าน ด้วยความรักอันมั่นคงคือความรักไม่มีการเปลี่ยนแปลง ข้อ16ก็บอกเช่นเดียวกันบอกว่าข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงอานุภาพของพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้าข้อ17บอกว่าพระเจ้าทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่ข้าพระองค์ เมื่อกี้ได้พูดถึงพระเจ้าเป็นป้อมปราการ3ครั้งตอนนี้พูดถึงพระเจ้าเป็นความรัก3ครั้งเช่นเดียวกัน เพราะว่าดาวิดรู้ดีว่าท่ามกลางฝูงหมาป่า พระเจ้าไม่ใช่เพียงแต่ไม่เห็นคุณค่าของคนเหล่านั้นที่เป็นคนชั่วพระองค์จะทรงปกป้องท่านและพระองค์ทรงรักท่านและนั่นเองเมื่อพระเจ้าทรงรักท่านใครจะแตะต้องท่านไม่ได้หรอกครับวันนี้ขอหนุนน้ำใจเราพระเจ้ารักเราเกินที่เราจะเข้าใจพระองค์จะทรงปกป้องเราตามความรักของพระองค์อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์เจ้าที่ข้าพหลายได้ติดตามพระองค์ ข้าหลายวางใจในพระองค์ท่ามกลางความวุ่นวาย ท่ามกลางฝูงสุนัขป่าเพราะข้าหลายเชื่อมั่นคงว่า คนเหล่านั้นไม่ได้มีค่าอะไรในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์จะทรงปกป้องคนที่เป็นคนของพระองค์และพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายเพราะพระองค์ทรงเห็นคุณค่าข้าพระองค์ทั้งหลายและวันนี้ข้าแต่พระเจ้าโปรดยกโทษในหลายครั้งที่ข้าหลายมีความรู้สึกว่าพระองค์ห่างไกลเหลือเกินข้าแต่พระเจ้า ข้าหลายมีความเชื่อมั่นคงเดี๋ยวนี้ว่าพระองค์ประทับอยู่ใกล้และทรงช่วยเสมอ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใช่พรครับ